ฮัลโหลสวัสดีครับ
ใช่
อาจารย์ครับอยากได้คำแนะนำหน่อยคือตอนนี้ ขอคำแนะนำจากแบบขอเรียกเป็นว่าอินฟลูมือใหม่แล้วกัน คือเมื่อประมาณเดือนหนึ่งผมก็เหมือนได้เปิดช่องใหม่แล้วก็ทำคลิป ตอนแรกๆคลิปมันพันสองพันผมก็ดีใจแล้วผมไม่ได้คิดอะไร แต่อยู่เหมือนมีคลิปหนึ่งอะอยู่ๆยอดวิวมันก็ขึ้นไปประมาณ30,000ประเด็นมันอยู่ตรงที่แบบตอนมันขึ้นอะ เหมือนผมแบบไม่เป็นอันทำอะไรเลยแบบโทรศัพท์คือวางแบบวางไม่ได้เลย ต้องคอยดูตลอดเอ้ยมีคนกดไลค์ยังคนคอมเมนต์อะไรยัง ยอดวิวไปเท่าไหร่ใช่ไหมเนี่ย แล้วทีนี้หลังๆมันเริ่มกังวลแล้วว่าเอ้ยเวลาถ้าเกิดเราลงคลิปใหม่อะ ยอดวิวมันจะ ไม่เหมือนเก่าอะไรเนี่ยมันทุกอย่างมันกังวลเต็มไปหมดเลย ผมอยากได้คำแนะนำหน่อยครับ
ก็ทิ้งไม่ต้องไปสนใจยอดไลค์แค่นั้นเลยไม่ต้องไปดูถ้าดูมันก็จะติดอยู่อย่างนี้แหละไม่ต้องดูปล่อยเลย ลงไปเราอยากลงอยากให้ข้อมูลถ้ามันจะดังปล่อยให้มันดังถ้ามันจะไม่ดังก็ปล่อยให้มันไม่ดัง ปล่อยไปตามเหตุถ้าเราไปนั่งเฝ้าเห็นมันไปนั่งสนใจมันอยากได้ยอดไลค์ยอดแชร์คำถามคือ เราทำถ้าอยากได้ยอดไลค์แชร์มันก็จะมานั่งทุกข์อย่างนี้แหละเวลาไม่ได้ก็นั่งเครียดเวลาไม่ได้ก็นั่งทุกข์
อ๋อครับ
ทุกวันนี้อาจารย์ไม่เคยสนใจช่องตัวเองเลยใครจะลงอะไรก็ลงไปมีหน้าที่ในการให้คนตัดคลิปลงตัดลงไปลงให้มัน real time ไว้ ลงให้มันได้อะไรเป็นประโยชน์เอาลงไปให้คนมีโอกาสได้ยินได้ฟังแต่มันจะได้ยอดไลค์มากน้อยช่างหัวมันไม่เคยสนใจจะไม่เคยสนใจเข้าไปดูด้วยซ้ำลงก็คือลงทุกวันนี้ไม่มีเวลามานั่งดูอะไรวิธีการคือปล่อยไปเดี๋ยวมันโตของมันเองแหละ เราทำไปตามเหตุตามปัจจัยอ่ะทำไปทำให้เต็มที่อ่ะแต่ไม่ต้องไปนั่งเฝ้ามันจะได้มากได้น้อยเพราะกังวลไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้ช่วยทำให้ยอดโต หน้าที่เราคือการบริหารจัดการและการสร้างเหตุนั่นแหละทำให้ยอดโตได้ เพราะนั้นบางอันมันเป็นเรื่องปกติมันฟุกอะมันเป็นแบบเป็นไปตามเหตุของมันอันนี้มันน่าสนใจคนก็ติดตามเยอะ อันนี้น่าสนใจน้อยคนก็ติดตามน้อย การเปิดการมองเห็นของระบบด้วยอะไรด้วย ไม่ต้องไปกังวลกับมัน
อ๋อ
ปล่อยมันไปตามเหตุไปกังวลกับมันเยอะไปมันก็ทุกข์ทุกข์ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร
โอเคครับขอบคุณครับโค้ชที่ผมพูดตรงตั้งแต่ทำแล้วผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้ไงแล้วพอเจอแล้วผมก็รับมือไม่ถูก
อาจารย์ครับอยากจะถามเรื่องเกี่ยวกับจิตสุดท้ายอะครับ ก่อนตาย
สวัสดีจ้า
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ อาจารย์ครับอยากจะถามเรื่องจิตสุดท้ายก่อนตายครับ ฮัลโหล คือเหมือนว่าถ้าก่อนตายเราคิดว่าเราจะไปเป็นเทวดาเราก็จะไปเป็นเทวดาอะไรอย่างนี้เหรอครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้สงสัยอ่ะมีการแจ้งจับอาจารย์เบียร์หมายความว่าอะไรวะ อ๋อเรื่องเดิม อ๋อมึงก็เปิดคลิปเดิมแล้วกูก็นึกว่าตั้งเรื่องใหม่อะไรมาใครมันจะมาแจ้งจับอะไรกูอีก นี่มันตั้งแต่มาตรา112เรื่องเงียบไปตั้งนานแล้วกูนึกว่าเรื่องอะไรวะ อ่ะ
อ่าครับคือถ้าจิตสุดท้ายเราคิดว่าจะไปเป็นเทวดาแล้วก็เป็นเทวดาเหรอครับ
แล้วมึงคิดได้ไหมล่ะคำถาม
ก็ไม่ค่อยแน่ใจอะครับ
ก็ไม่แน่ใจไงก็ถ้าคิดได้มันก็ไปได้ไงคำถามคือคิดได้ไหมก่อนตายใครจะมั่นใจว่าก่อนตายตัวเองจะคิดได้ ดังนั้นมันต้องฝึกไงการฝึกไม่ใช่ไปฝึกคิดเป็นเทวดา มันต้องฝึกคิดในคุณธรรมจริยธรรมของการไปเกิดเป็นเทวดา เช่นการคิดถึงทานการคิดถึงศีลการคิดถึงภาวนา
ครับ
ไม่ใช่ไปคิดแบบว่าไปเป็นเทวดาแต่งตัวสวยงามบนสวรรค์นั้นมันไปทางกามแล้วไปเข้าใจผิดคิดเองเออเองแล้วอย่างนั้นอ่ะ
อ่าครับ อ่าโอเคครับ แล้วอย่างการ อย่างการดับไปเนี่ยครับการนิพพานเนี่ยครับคือเราต้องฝึกจิตยังไงเหรอครับแบบให้นิ่งไม่คิดอะไรเหรอครับ
ฝึกจิตยังไงไม่ให้นิ่ง ให้นิ่งหรือไม่ให้นิ่งนะ
ให้นิ่งครับให้นิ่ง
สติไง พุทโธไงนั่นนะวิธีการฝึก
อ่า ครับ ก็แค่อยู่กับลมหายใจแค่นั้นใช่ไหมครับ
ใช่ก็นิ่งแล้วไง นิ่งคือนิ่งอะไรนิ่งจากอะไร
อ่า นิ่งจากพวกกิเลส ขันธ์ห้าทั้งหลายครับ ครับ
ก็นั่นแหละก็ฝึกเอาสิฝึกศีลสมาธิปัญญาเอา
โอเคครับขอบคุณครับ ครับอาจารย์ครับผมขอเปิดกล้องถ่ายรูปหน่อยนะครับ
แล้วก็ถ่ายรูปอะไร
ถ่ายรูปคู่กับอาจารย์ครับ
ได้
ครับไปเลยครับ ครับสวัสดีครับ
สาธุ เดี๋ยวอาจารย์จะลงไลฟ์สดแล้วนะเพราะว่าเหลืออีกแค่7 นาทีอาจจะถึงที่บรรยายธรรมแล้ว ไม่มีปัญหาไปได้ยุทธกูไม่มีใครเขาไปยุทธมึงหรอก มึงมีปัญหามึงขึ้นไมค์กับกูสิ กูเห็นมึงเก่งมานานมากแล้วขึ้นไมค์สิทำไมมึงไม่ขึ้นไมค์ล่ะ ถ้าแน่จริงมึงต้องกล้ามาเผชิญหน้ากับกูสิไม่ใช่ดีแต่กวาดดีแต่ปากดีแต่พิมพ์ ถ้ามึงไม่ขึ้นเดี๋ยวกูจะปิวมึงเลือกเอา2 อย่างขึ้นไมค์กับไม่ต้องมาอยู่ในนี้อีกเลือกเอาจะเอาอะไร
ไสยศาสตร์มีจริงไหม มี ในคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ยอมรับว่ามี อย่างเช่น พวกที่ทำคุณไสยใส่พระโดยเฉพาะพระภิกษุ ที่ถูกยาสั่งเสน่ห์ยาแฝด แล้วก็เกิดไม่ได้สติเป็นบ้าพระพุทธเจ้าก็อนุญาตยารักษาโรคที่เกิดจากคุณไสยไสยเวท ที่เขาทำใส่พระ พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ไปเอาดินที่ติดผานไถ ของหญิงแม่เรือน มาละลายน้ำดื่ม มันจะแก้คุณไสยได้ อันนี้มีในพระวินัยเลยนะ พระพุทธเจ้าตรัสอนุญาตอย่างนั้น <coughs> ว่าถ้าพระภิกษุรูปใดไปฉัน ไปบิณฑบาตแล้วเขาเอายาสั่งเสน่ห์ยาแฝดให้ฉัน ฉันแล้วเกิดลุ่มหลงรักใคร่หลงรัก หญิงแม่เรือนหรือสตรีแม่ม่าย คนนั้นเนี่ย จนกระทั่ง ทำอะไรไม่ได้เพ้อคุ้มคลั่ง อยู่ในวัดพระภิกษุทั้งหลายไม่รู้จะช่วยกันยังไงมาทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็บอกว่าให้ไปนำดินที่ติดผานไถ ของหญิงแม่เรือนนะ ไม่ใช่ผานไถของคนทั่วไปนะไปเอาดินที่ติดผานไถของหญิงคนนั้นนะ มาละลายน้ำดื่ม แล้วมันจะแก้คุณไสยอันนี้ได้ แสดงว่าคุณไสยมีจริงทำไมพระพุทธเจ้าไม่เป่าให้พระภิกษุรูปนั้นเลย แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ไปเอาดินที่ติดผานไถมาละลายน้ำดื่มนะ ดินที่ติดผานไถนั้นเราอนุญาตให้เป็นเภสัชเป็นยา พระภิกษุฉันได้ ถ้าถูกคุณไสย อันนี้ก็เท่ากับว่าตอบคำถามที่ว่าไสยศาสตร์มีจริงไหม ถ้ามันไม่มีจริงพระพุทธเจ้าก็คง ว่าพระรูปนั้นแหละ เสียสติเป็นอะไรทำไมเสียสติแต่พระพุทธเจ้ารู้ไงว่ามันเกิดจากอะไร ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยอนุญาตว่าสิ่งนี้ใช้เป็นยาได้นะ พระพุทธเจ้ารู้ยาด้วยไม่ต้องใช้ไสยเวทอะไรมาแก้เลยไปเอาดินที่ติดผานไถน่ะมาละลายน้ำดื่ม เนี่ยไสยเวท
ผิด อาจารย์เบียร์เนี่ยถึงแม้จะเอาพุทธวจนะมาพูด ก็มีคนตั้งแง่ ว่าผิด และไม่บอกด้วยว่าผิดตรงไหน ทำไมไม่บอกก็ไม่รู้ จะกักไว้ทำไมก็ไม่รู้ จริงไหม การทำสังคายนาของศาสนาพุทธเราเนี่ย มันก็เกิดจากการท่องจำของพระภิกษุ เขาจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ เพราะสมัยก่อนเขายังไม่มีการจานเขียนในกระดาษในหนังสัตว์ หรือคาบแกะสลักใดๆทั้งสิ้นเพราะจริงๆการท่องจำจากการปากเปล่าเนี่ย มันจะมีความแม่นยำกว่า จนตกมาทุกวันเนี้ย เห็นอาจารย์เบียร์โดนแซะโดนว่า เขาก็คือพระไตรปิฎกนั่นแหละ ไอ้คำว่าพระไตรปิฎกเนี่ยมันเลยรวมมากกว่าเพราะมันมีพวกอรรถกถา
อย่าไปพาดพิงถึงคนอื่น ระวังจะโดนฟ้องโดยที่ไม่รู้ตัว ก็ ขอพูดเรื่องนี้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวพุทธตื่นรู้ตื่นธรรมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง คนที่เตือนผมนะครับก็ พูดถึงทั้งคนที่เตือนผมด้วยความหวังดีและ มีประสงค์ข่มขู่นะครับ สำหรับคนที่เตือนด้วยความหวังดีผมก็กราบขอบพระคุณ อย่างสูงเลยครับผมเข้าใจนะครับเข้าใจความหวังดีของคุณนะครับแต่สำหรับคนที่พูดเตือนผมมา ด้วยมีเจตนาที่จะข่มขู่ผมนะครับผมขอพูดอย่างนี้ดีกว่า ทำไมล่ะคุณอยากมีหน้ามีตาอยากมีชื่อ อยากมีตัวตนบนโลกโซเชียล พยายามคิดหาวิธีทางด้วยการที่ไปแขวะคนอื่นพูดถึงคนอื่น เพื่อให้มีคนอื่นมีคนเขาสนใจคุณ ในสื่อ คุณเอาเรื่องคนอื่นไปพูดได้ แล้วทำไมล่ะทำไมเวลามีคนที่มันอยู่ฝั่งเดียวกันที่คุณว่าเขาอะ พูดถึงคุณบ้างอะทำไมคุณ จะฟ้องเขาล่ะ ในเมื่อคุณอยากมีตัวตน คุณก็ต้องกล้ายอมรับกับคนที่คิดต่างจากคุณด้วยดิ คุณจะมานั่งฟ้อง ศักดิ์ศรีอยู่ไหนหรือว่าอ๋อ ก็มันยังว่าแหละคนเราอ่ะมันไม่มีศักดิ์ศรีหรอก คนที่มัน ชอบคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นเสมอเนี่ยคิดว่าตัวเองไม่ต้องถูกทั้งหมดอ่ะพวกนี้มันไม่ค่อยมีศักดิ์ศรีเท่าไหร่หรอก ถ้าคนมันมีศักดิ์ศรีคนมันมีจิตสำนึกอ่ะมันจะรู้ มาเหรียญมันมีสองด้าน มีคนชอบคุณก็ต้องมีคนไม่ชอบคุณเหมือนกัน แต่ผมจะบอกอย่างนี้ เรื่องของผมอ่ะ ใครคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาได้เลย ผมไม่เคยว่าใครเลยถ้าคอมเมนต์อยู่ในเนื้อหาในคลิปที่ผมพูด แต่การที่ผมพูดบอกว่าผมต้องดำเนินคดีก็คือกลุ่มคนที่พยายามจะยัดเยียดความชั่วให้ผมอะพยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอาโปรไฟล์ผมไปประจานว่าผมเสพยาแบบนั้นผมถือว่าคุณหมิ่นประมาทมันไม่เกี่ยวกับ เนื้อหาที่ผมพูดในคลิปนะครับ ต้องเข้าใจด้วยนะครับที่ผมจะดำเนินคดีหรือทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมไม่ค่อยจะไปอะไรหรอก ผมไม่ได้อะไรเลยผมแค่ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ ตำรวจเขาถามเจ้าหน้าที่เขาถามว่าจะฟ้องไหมผมบอกไม่ฮะ ไม่มีประโยชน์ ผมคิดว่า และมีคนบอกผมว่า ต้องทำอะไรบ้างนะเพื่อไอ้คนพวกนี้มันจะหยุดใส่ร้ายคนอื่นเพราะการใส่ร้ายเนี่ยมันจะทำให้คนที่ไม่รู้เขาคิดว่าเราชั่วจริงไม่ดีจริง ผมก็เลยพูดต่อไปว่า ไม่เป็นไรผมเชื่อว่าคนสังคมไทยเราเนี่ยเขาไม่ได้กินหญ้าหรอกเขาฉลาด เขาแยกได้แหละ ระหว่างคนอย่างผมที่โดนใส่ร้ายคนอย่างผมที่โดนเอาไปประจานว่าผมเสพยากับคนที่เอาเรื่องผมไปประจานเนี่ย อันไหนมันน่าเชื่อถือกว่ากัน คนที่โดนประจานอย่างผมอ่ะผมเอาหน้าออกสื่อตลอดเวลา แต่คนที่เอาเรื่องผมไปประจานไม่เคยไม่กล้าเอาหนังหน้าตัวเองออกมาหน้าสื่อเลย อันไหนมันน่าเชื่อถือกว่ากันผมคิดแค่นี้ผมคิดกันหลักการง่ายๆอาจารย์เบียร์บอกว่าอย่าไป เขาเรียกอาจารย์เบียร์บอกอย่าไปอะไรเยอะแยะอย่าไปบริโภคร่วมนะ ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วสำหรับถ้าใครจะคอมเมนต์ผมใครจะมาพูดถึงเอาคลิปผมหรือเอา ผมไปพูด แต่ต้องเนื้อหาที่มันอยู่ใน สื่อที่ผมพูดนะ อย่ามา เสือกเรื่องส่วนตัวผมแล้วกัน ผมพูดถึงคนอื่นผมทำคลิปถึงคนอื่น ผมพูดตามที่ผมเห็น ผมไม่ได้ไปใส่ร้ายใครผมพูดอย่างที่ผมเห็นอย่างพูดถึงพระเนี่ยถ้าพระอยู่ในศีลในธรรมพระอยู่ใน การ กิจของสงฆ์อ่ะ ผมไม่เคยไปแตะผมไม่เคยไปยุ่ง แต่ที่ผมยุ่งคือ พระวางตัวไม่เหมาะสมกับสมณะตัวเอง ผมเตือนไปเผื่อจะมีอะไรดีขึ้น เพราะอะไรเพราะผมเป็นห่วงภาพลักษณ์ของสงฆ์ทุกวันเนี่ยมันแย่ลงทุกวันเพราะอะไรพระชั่วๆมันเยอะ เข้าใจหรือเปล่า จะฟ้องผมก็ไม่ว่าหรอกแต่ให้หัดรู้จักมี ความเป็นลูกผู้ชายหัดนักเลงหน่อย อย่าเอาแต่เห่าคนอื่นกัดคนอื่นแล้วพอคนอื่นเขากัดกลับแล้วคุณ มาทำร้องเหมือนเด็กไม่เอาแบบนั้นอย่าไปทำอายเขา ฝากไว้ด้วยล่ะ